จะพูดให้ฟังในสามหัวข้อแล้วกันนะครับหัวข้อแรกคืออย่างที่เบรกเกิดก็คือการที่เราจะมีบ้านสักหลังเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการออกแบบก่อนวางแนวคิดว่าเราให้บ้านออกมายังไงอันที่สองก็คือเรื่องการเลือกกรรมวิธีในการก่อสร้างนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องสำคัญเลยจบมาแล้วบ้านคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดไหมเอฟเฟกต์มันจะได้ไหมอันนี้เป็นการวัดกึ่นของผู้ออกแบบแล้วก็ทีมงานก่อสร้างเลยฉะนั้นไปดูกันทีละเรื่อง สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยช่องที่เราพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอกพามาที่นครนายกนะครับเห็นไหมว่าวิวของพี่เอกข้างหลังเนี่ยสวยมากเลยแต่ทีนี้บ้านที่จะให้ดูคือเป็นบ้าน หลังนี้นะครับเป็นบ้านที่พิเศษหน่อยคือเป็นบ้านที่เรา ยกบ้านนะครับ ยกโครงสร้างจากจันทบุรีเนาะเพราะพี่เอกจันทบุรีก็ยกโครงสร้างจากที่นั่นเนี่ยมาประกอบที่นี่แล้วก็มาทำ finishing ที่นี่ฉะนั้นแนวคิดในการออกแบบบ้านหลังนี้มันต้อง ออกแบบและก่อสร้างบ้านหลังนี้มันต้องคุยกันตั้งแต่เริ่มเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในสามหัวข้อแล้วกันนะครับไปดูกันทีละเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ วันที่พี่เอกได้รับโจทย์จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณลูกเนี่ยก็อยากอยู่บ้านหลังนี้ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่นครนายกนะครับพี่เอกต้องมาดูที่ก่อนนะครับส่งข้อมูลกันแล้วอยากให้มาดูที่เพราะว่าที่เนี่ยสังเกตเนาะตรงนู้นเป็นภูเขาตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับแล้วก็มีบ้านบ้านเดิมอยู่แล้วนะครับในพื้นที่ห้าไร่ นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงดีอยากจะสร้างบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่ง อยู่ตรงท้ายที่เลยคือ อ่าเวลาที่เจ้าของบ้านท่านบอกว่าเข้ามาที่อย่างเนี้ยปุ๊บเวลามองไปบ้านหลังใหญ่เนี่ยมันต้องสวยเลยต้องแกรนอลังการแต่ระหว่างนี้อยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งเป็นบ้านที่เอาไว้พักผ่อนก่อน นะครับเวลาที่แขกไปใครมาหรือตัวเองมาอยู่เนี่ยจะได้มีที่พักนะครับฉะนั้นตัวเนี้ยก็ต้องมาวางแผนกัน ในขั้นตอนแรกเนี่ยพี่เอกต้องสำรวจพื้นที่ก่อนเดินดูทั้งหมดเลยว่า แต่ละที่เป็นยังไง เราจะวางบ้านปุ๊บมันจะขัดกับบ้านที่กำลังสร้างไหมหรือบ้านที่เราลงมาปุ๊บมันต้องสัมพันธ์กับบ้านที่มีอยู่แล้วเราจะสร้างมุมไหนนะครับเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดูสวยงามดูกลมกลืนกับสิ่งที่เรามีอยู่ฉะนั้น อ่ามันต้องคิดทั้งหมดนะครับแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือบ้านหลังนี้ ขอสองห้องนอนนะครับสำหรับเจ้าของบ้านเองแล้วก็สำหรับแขกนะครับเพื่อให้เวลาที่แขกเข้ามาเนี่ยก็อยู่ได้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับแล้วก็ตัวเองมานอนด้วย นะครับแล้วก็ต้องสร้างให้เร็วนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะมันมีปัญหาเรื่องเรื่องฝนช่วงหน้าฝนปีนี้ฝนมันมันมันเยอะดังนั้นการสร้างบ้านโครงสร้างปูนเนี่ยน่าจะไม่ตอบโจทย์แล้วเพราะว่าทางที่เราลงมาเนี่ยตรงเนี้ย มันลงมาสร้างตรงเนี้ยมันสร้างไม่ได้เลยเพราะว่ารถใหญ่เข้ามาได้เมื่อรถใหญ่เข้ามาได้เนี่ยก็มีปัญหาละเรื่องการขนย้ายวัสดุการเตรียมงานแล้ว ทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาเรื่องการ clearing อีก เพราะว่าบ้านหลังนี้กำหนดการเสร็จแล้วก็คือก่อนปีใหม่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาก็คือวันคริสต์มาสพอดีนะครับ ความตั้งใจแรกของท่านเจ้าของบ้านก็คืออยากจะให้บ้านหลังนี้มันเสร็จเพื่อคริสต์มาสก็โอเคก็เสร็จนะครับ วันนี้พี่เอกมาเตรียม clearing ส่งบ้านนะครับ นี่คือแนวคิดในการที่เราจะทำบ้านสักหลังหนึ่งอันนี้ฟังก์ชันนะคือเข้ามาปุ๊บขอเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ มีพื้นที่ระเบียงด้านหน้านะครับ ห้องโถงก็มีอาจจะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆสำหรับ เป็นตัวเอาไว้อุ่นอาหารไว้นั่ง จิบกาแฟนะครับ แล้วก็นั่งคุยกัน สำหรับแขกที่มาแล้วก็ตัวเองมาพักผ่อน แล้วก็ต้องมองเห็นพื้นที่โดยรอบของบ้านเลยนะครับ แล้วส่วนห้องนอนก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของ ของแขกนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นพื้นที่ด้านหลังตัวเองก็ private นิดนึงนะครับ ก็เป็นของท่านเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยบริเวณลานตรงเนี้ยปุ๊บจะเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ของของแขกนะครับ ของท่านเจ้าของบ้านเองนะครับ ฉะนั้นนี่คือแนวคิดของฟังก์ชันการใช้งานบ้านในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีรูปไฟล์ reference การที่เจ้าของบ้านเนี่ยส่งเข้ามาว่าอยากจะได้บ้านสไตล์นี้นะ หน้าตาประมาณนี้พี่เอกดู reference แล้วก็โอเคมันเข้ากับบ้านที่มีอยู่ เราก็เดินต่อ แล้วก็ ออกแบบให้มาให้ตัว บ้านเนี่ยมันสัมพันธ์กับพื้นที่จริงๆนะครับ แล้วก็ reference ที่เขาชอบเนี่ยมันยังมีกลิ่นอายของบ้านที่ไปออกแบบอยู่ อันนี้คือหลักในการออกแบบ ทีนี้กลับมาในเรื่องของหมวดที่สองหมวดใหญ่ๆเลยคือ เราจะเลือกระบบก่อสร้างยังไงนะครับ อย่างที่พี่บอกแล้วว่าเราพิจารณาไว้แล้วว่าถ้าตรงเนี้ยถ้าเรามาสร้างปุ๊บพื้นที่ตรงนี้เลยตรงนั้นณณตอนที่เรามาดูเนี่ยฝนมันตกวันเว้นวันเลย แล้วก็ตกเยอะมากทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มันแบบอ่อนนุ่มลดลงมาไม่ได้เลยแม้กระทั่งรถกระบะนะครับ ฉะนั้น แนวทางที่เราจะเอาวัสดุอะไรเข้ามาแล้วมาทำงาน แล้วมาทำงานตรงนี้ มันจะกินเวลาอย่างน้อยประมาณสักสองเดือนในการที่เราจะทำบ้านขึ้นมาจากดิน ฉะนั้นพี่เอกดูระยะเวลาในการทำงานละไม่พอแน่ๆนะครับ แล้วเจ้าของบ้านท่านอนุมัติแล้วว่าแนวคิดในการที่พี่เอกเลือกโครงเหล็กนะครับในการทำโครงสร้างบ้าน แล้วก็ผนังแล้วก็ใช้ระบบพวกผนังแห้งก็คือเป็น ผนังแซนด์วิชนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ ต่างๆที่มันเป็นดายทั้งหมด คือไม่มีระบบที่เป็นการต้องผสมน้ำเลย ฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถจะแลบงานกันได้ในทุกๆส่วนนะครับ เพื่อให้มันประหยัดเวลานะครับ ทีนี้ นี่คือขั้นตอนในการที่เราแบบพิจารณาว่าเราจะเลือกใช้ระบบไหนในการก่อสร้าง แล้ว บ้านหลังนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมดประมาณสัก แปดสิบเอ็ด ตารางเมตร ให้จบภายในระยะเวลา สอง เดือนครึ่งนะครับ อันนี้ตั้งแต่วันสตาร์ทเชื่อมโครงเหล็กตัวแรกปุ๊บถึงวันนี้เอามาติดตั้งเนี่ยใช้เวลา สอง เดือนครึ่งนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงนะครับ วันนี้พี่เอกมาเช็คในเช็คงานทั้งหมดก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็มีนิดหน่อยคือปัดกวาดเช็ดถู เก็บสีบางจุดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้แล้ว ขั้นสุดท้ายเลยก็คือ อันนี้สำคัญเลยว่า เอ๊ะ บ้านมันออกมาแล้วเนี่ย แนวคิดในการวาง หนึ่ง สอง แล้วแบบ อันที่สามคือ มันตอบโจทย์กับที่ดีไซเนอร์ผู้ออกแบบหรือสถาปนิก หรือเจ้าของบ้านเนี่ยได้คุยกับสถาปนิกเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไปอย่างที่คิดไหมวันนี้พี่เอกจะพาไปดูเลยวันนี้ตอนนี้จะหกโมงแล้วนะครับอากาศก็กำลังดีเลยประมาณสักยี่สิบสององศานะครับก็อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนกลางคืนนี้ก็น่าจะประมาณสักสิบห้าองศานะครับแดดเริ่มหมดแล้วนี่บ้านยังไม่ได้เปิดไฟเดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันเลยนะครับ อ่าอันนี้พี่เอกทำชานไว้ ก็คืออยากให้ตรงเนี้ย อ่ามีมีบริเวณที่มี พื้นที่ต้อนรับก่อนนะครับก็สไตล์บ้านพี่เอกก็คือยกขึ้นมา อย่างน้อยนะครับหนึ่งเมตรเพื่อให้บ้านเนี่ยมันเสมอกับบ้านเดิมนะครับตัวพื้นบ้านนะฉะนั้นพี่เอกยกลอยไว้เพื่อที่ว่าด้านล่างเนี่ยมันหนีน้ำได้ในในกรณีที่มันมีน้ำน้ำบ่าเข้ามาจริงแต่ว่าคุยกับทางท่านเจ้าของบ้านแล้วว่า ในวันที่น้ำสูงจริงก็ก็แค่ แค่นิดเดียวครับแค่ชุ่มๆน้ำตรงแถวๆนี้ซึ่งก็ไม่มีปัญหาแล้วฉะนั้นตัวบ้านมันลอยอยู่แล้วครับเนี่ยพี่เอกก็ดีไซน์ว่าตัวชานบ้านเนี่ยเดินขึ้นมาก็เป็น step มีลูกเล่นนิดนึงนะครับขออนุญาตถอดรองเท้า มีลูกเล่นขึ้นมาปุ๊บตรงเนี้ยพี่เอกดีไซน์ว่า อาจจะเป็นพื้นที่ที่เรา นั่งใช้งานได้ทุกส่วนด้านหลังเนี่ยพี่เอกตั้งใจว่าจะเป็นไม้พุ่มเนาะก็ถ้าใครอยาก จะชอบเนาะเป็นบ่อปลาคาร์ฟอะไรก็ ก็ปรับได้นะแล้วตัวนี้ตั้งเป็นกระถางต้นไม้นะครับแล้วเนี้ยก็ถ้าเป็นไม้พุ่มก็เอาไม้พุ่มเตี้ยความสูงสัก เมตรแปดสิบสองเมตรก็ได้นะครับเพราะว่าเวลามองจากบ้านมาเนี่ยอยากจะให้มันเห็นฟอร์มของต้นไม้เห็นใบเห็นดอกที่มัน มีสีสันสวยงาม นะครับเพื่อให้มันเป็นใกล้ตัวเนาะในส่วนไกลตัวเนี่ยตรงนี้พี่ เซตกับทางท่านเจ้าของไว้แล้วว่าจะขอต้นไม้ใหญ่สักต้นหนึ่งนะครับเพราะเวลามองจากตัวบ้านมาพี่เอกเซตกระจกมาใหญ่ไว้ตรงนี้มันจะได้ดูดูเขียวๆนะครับเพราะว่ารอบบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นต้นไม้แบบ ไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้พุ่มสลับกันไปเพื่อให้บ้านเนี่ยมันดู ดูอยู่กลางป่าอยู่ในเขาเป็นบ้านสำหรับพักผ่อนจริงๆนะครับนี้พี่เอกจะไล่ไปเลยนะครับพอเข้ามาปุ๊บ แนวคิดก็คือบ้านเนี่ยทิศตะวันตกอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วตรงเนี้ยพอทิศตะวันตกปุ๊บช่วง ช่วงบ่ายๆเนี่ยมันจะได้ร่มแล้วจะได้ร่มจากต้นไม้สองต้นนี้ นะครับเราสามารถจะตั้ง มุมกาแฟตรงนี้เลยมุมพักผ่อนแล้วก็ ถ้าตรงลานข้างล่างนี้เป็นลานปาร์ตี้เนาะเป็นลานที่ ใช้งานร่วมกันมีน้องๆมาวิ่งเล่นมีพักพวกเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้กันตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบเราจอยได้เลยจะนั่งข้างบนหรือจะนั่งห้อยขานะครับพี่เอกชอบนะ ก็คือก็ได้มันมัน มันก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นบ้านของเราอะมันรู้สึกว่ามันอ่ามันตอบรับกับสิ่งที่เราเป็น นะครับเนี่ยลมลมเริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับแล้วขอโชว์สิ่งที่เราคิดเอาไว้นิดหนึ่งเปิดไฟนิดหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะนี่คือยังไม่มืดนะเดี๋ยว ช่วงสักอีกหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้เมื่อแดดหมดเนี่ยเดี๋ยวน้องจะอินเสิร์ตภาพว่า วันช่วงกลางวัน จะเห็นบ้านแบบขาวๆเนาะพอช่วงกลางคืนก็จะเห็นบ้านที่แอบในต้นไม้อ่ามันมืดละจะเห็นแสงไฟของบ้านเนี่ยเพราะว่าบ้านกับ lighting เนี่ยมันก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยฉะนั้นตรงนี้พี่เอกเลือกเลยว่า ขอระแนง นะครับน้องทีมงานก็ใส่ระแนงมานะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นฝ้าฉะนั้นตรงที่ตรงเนี้ยกันฝนได้นะครับส่วน แลบออกไปนี้ประมาณเมตรห้าสิบเนี่ย มันจะไม่กันฝนละก็คือมันอาจจะเปียกมันจะอะไรก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไปฉะนั้น พื้นตรงนี้ นะครับระแนงตรงนี้พื้นไม้ตรงนี้ต้อง โดนฝนได้ต้อง อ่าเปียกได้ยอมรับให้มันเปียก นะครับก็กลายเป็นว่า ไม้ที่เราใช้นะต้องเป็นไม้เทียม ยู พี วี ซี นะครับตัวนี้ เวลาที่มันบิ่นมันอะไรเนี่ย มันก็ไม่ต้องเก็บสีเพราะมันบิดปุ๊บมันก็ยังเป็นสีเดิมเพราะว่ามันเป็นเนื้อไม้สีนี้ทั้งตัวเลยเวลาเลื่อยเวลาอะไรเนี่ยจะเห็นว่าหน้าตัดไม้เนื้อไม้ด้านในเนี่ยมันยังเป็นสีเดิมอยู่ ฉะนั้นเวลาที่เราใช้รอยขีดรอยข่วนในอนาคตเนี่ย ก็ไม่ต้องมาเก็บสีนะครับมันก็อยู่ของเขาอย่างนี้แหละก็ใช้งานได้เลยในขณะที่การที่ฝนตกมาปุ๊บนะครับด้วยร่องที่เขาเว้นไว้เนี่ยน้ำก็ลงไป นะครับเดี๋ยวก็แห้งไปตามธรรมชาติตรงนี้คือ อยากให้บ้านมันเปียกฝนบ้างโดนละอองฝนบ้างแล้วมันก็แห้งของมันเองเนี่ยก็ต้องดีไซน์เอาไว้นะครับในส่วนพวกนี้เนี่ย ถ้ามันมีส่วนที่เป็น outdoor นะครับเป็นระแนงนะครับในส่วนที่กันฝนเนี่ยเราอย่าลืมนะครับส่วนต่อเนี่ยจะต้องมีหยดน้ำต้องกันนิดนึงนะครับแล้วระแนงชุดนี้ก็ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทาสีให้ ให้วุ่นวายในอนาคตเพราะว่าพี่เอกเลือกใช้ตัวอลูมิเนียมลายไม้นะครับแล้วก็ ดู pattern ในการวางนะครับแล้วก็เอา ตัวเจาะนะครับแล้วก็เป็นเจาะเข้าไปแล้วมีเหล็ก support แล้วก็ใช้เป็นหมุดของเขาสำหรับอุดหัวฉะนั้น การเกิดสนิมในอนาคตก็จะไม่มีแล้วเพราะตัวอุดหัวมันก็เป็นตัวพลาสติก นะครับก็ฉะนั้นในอนาคตถ้าไม่วางแผนอย่างนี้ถ้าเป็นพวกเหล็กพวกไม้อะไรก็ต้องมีการเปลี่ยนเหล็กก็จะต้องมีสนิมมาในอนาคตมีหยดลงมาตัวนี้ก็จะเปื้อนสนิมอีกอะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้ไฟ ไฟพี่เอกก็เลือกไฟที่มันส่องขึ้นสองทางครับส่องลงก็ส่องขึ้นนะครับพอช่วงคืนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไฟมันส่องขึ้น แล้วทำให้เห็นแบบลายระแนงไม้ให้เห็น texture ให้เห็นพื้นผิวให้เห็น ส่วนที่มัน โดนแสงและสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ไฟข้างนอกก็เน้นเป็นสีส้มซะสี warm white ไม่ใช่สิสี warm เลยนะครับมันจะได้ ดูรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับแล้วก็ใช้สี warm เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเรียกแมลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในป่าในเขานะครับอ่ะอันนี้เลื่อนเข้ามา ตรงห้องนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ อาจจะเสียงก้องนิดนึงเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ยังน้อยอยู่ตัวห้องโถงเนี่ยขนาดสี่คูณหก นะครับก็เว้าตัวนี้ไปอีกประมาณสักสองคูณสี่นะครับชุดนี้สี่คูณหกเนี่ย มีโซฟาใหญ่ๆอันนี้ก็โซฟาได้นั่งสามท่านสี่ท่านสบายเลยแล้วจะมี โซฟาเบดมีสตูเล็กๆอะไรก็แล้วแต่พอเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะรู้สึกว่าไม่อึดอัดเท่าไหร่ นะครับก็จะสามารถ นั่งแล้วก็มองไปในทิศนี้เพราะว่าพี่เอกเนี่ยเซตเอาไว้ให้ ตรงที่เรามองไปข้างนอกเนี่ย มันดูโปร่งดูโล่งนะครับกระจกก็เต็มบานเลยเพราะว่ายังไงด้านนี้ไม่โดนแดดเลยทั้งวัน นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้ตรงนี้ปุ๊บก็มองมาก็จะเห็นต้นไม้แล้วตรงนี้พี่เอกเซตไว้เป็นที่ตั้งทีวีก็ตั้งได้ประมาณสักหกสิบห้านิ้วนะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยก็ ไปเลือกกันไปดูกันพี่เอกคุมธีม กับทางเจ้าของบ้านก็คือ ทางเจ้าของบ้านก็คุณภรรยาชอบนะครับอยากจะให้มันดูแบบ soft ๆนิดๆนะครับก็อยากจะให้มัน มีลายแบบความเป็นผู้หญิงเข้ามาก็คือจะเป็นสีขาวนะครับมีคิ้วมีบัว มีรอยต่อไม้มีลูกเล่นอะไรประมาณนี้ฉะนั้นเวลาเราเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็จะต้องมองมองทั้งบ้านเลยก็วางแผนมาแล้วฉะนั้นบ้านหลังนี้มันจะออกเป็นสไตล์ minimal loft นะครับก็มีส่วนผสมของความเป็นมินิมอลนะครับดูมัน เก๋ๆนะครับมีสีขาวเข้ามาเยอะพื้นพี่เอกก็ใช้สีเทาให้มัน ไม่มินิมอลจ๋าเกินไปมีความเป็น loft นิดๆพยายามใช้สีดำเข้ามาช่วยใช้สีขาวเข้ามาเห็นไหมครับว่าโคมไฟพี่เอกก็พยายามเลือกอให้มันสัมพันธ์กันอ่ะในนี้ลืมเปิดไฟตรงนี้อ่ะ นะครับชุดนี้เวลาเราเข้ามาตรงนี้นั่งเป็นโซฟานะครับทีวีอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีพื้นที่ อพอสมควรเลยนะครับตรงนี้โต๊ะตรงนี้ดึงออกมาปุ๊บสามารถนั่งได้หกท่าน นะครับเอาเก้าอี้มาเสริมนั่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้ามีคนยืนอยู่ก็ใช้ลำบากหน่อยแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็เซตกันไปแล้วว่านั่งอยู่จริงๆก็ สามสี่ ท่านเท่านั้นแหละแต่ว่าในอนาคตถ้ามันจำเป็นจะต้องมีคนเยอะๆก็ก็ใช้งานได้แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ไม่ได้มา cooking ไม่ได้มาทำกับข้าวกันอย่างจริงจังเนาะฉะนั้น ตรงนี้เดี๋ยวจะมีเจาะทำซิงค์เนาะก็จะมีการล้างมือล้างไม้ล้างจานได้เล็กน้อย มีไมโครเวฟมีตู้เย็นตรงนี้ นะครับก็สามารถที่จะอยู่กันโดยที่อาจจะ เอากับข้าวสำเร็จรูปเข้ามาแล้วก็ทานกันตรงนี้ได้โดยที่ ก็ ไม่ต้องไปวุ่นวายไปหาของข้างนอกนะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยพี่เอกเซตเข้ามา บ้านหลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำนี่คือบริเวณห้องโถงทั้งหมดด้านหลังนี่เห็นไหมพี่เอกให้โล่งเลยฉะนั้นเวลานั่งอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยเห็นหมดเลย นะครับเห็นหมดเลยข้างหลังก็มองไปอย่างนี้ก็เห็นวิวสวยๆนะครับวิวสวยๆตรงนี้ พอเราเป็นมุมกระจกมาเนี่ยบ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโครงเหล็กเนาะพี่เอกก็ เซตดีไซน์โครงสร้างให้เขาสามารถจะทำเป็นกระจกเปลือยได้ตรงมุมเพื่อให้ บ้านเนี่ยมันดูไม่ทึบไม่ตัน นะครับมันก็จะเป็นกึ่งๆโครงเปลือยเลย นะครับบานที่เปิดได้เนี่ยเปิดได้ให้หมดเลย ให้พยายามเปิดได้ให้มากที่สุดเลยเท่าที่มันจะเปิดได้ตัวนี้ก็เป็นบานพิเศษเนาะที่มีโปรไฟล์ที่ เขาเรียกอะไรนะโปรไฟล์ยูโรนะครับก็เป็นระบบโปรไฟล์ของอลูมิเนียมรุ่นใหม่ ที่ค่อนข้างจะ กันเสียงกันฝุ่นนะครับแล้วก็กันน้ำได้ดี นะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครจะสร้างบ้านลองพิจารณาโปรไฟล์ของอลูมิเนียมลายใหม่ที่เป็นโปรไฟล์ยูโรนะครับ เนี่ยครับ พี่เอกก็ นี่คือหน้าต่างนะไม่ใช่ประตูนะแต่พี่เอกชอบหน้าต่างที่มันแบบว่า เปิดสุดได้จริงๆอ่ะคือคือถึงพื้นเนี่ย ก็คือประตูก็ได้ <laughs> ใครเนี่ยแล้วมันดูโล่งจริงอ่ะแบบโอ้โห ถ้าตรงเนี้ยเราเราเซตเป็นสวนเป็นอะไรเนาะมุมนี้ก็สวยมากๆนะครับแล้วในอนาคตบ้านเราเองเราอยู่ตรงนู้นอ่ะเราจะมีระเบียงมีลานอะไรเงี้ยก็ก็สวยเวลาเราออกแบบเราคิดถึงระบบทุกอ่าเขาคิดถึงทั้งระบบเนาะว่าในอนาคตเราจะเจออะไรบ้างนะครับเนี่ย อ่าอันนี้คือห้องข้างนอกทั้งหมดลองเข้ามาดู ห้องนอนเล็กก่อนห้องนอนเล็กก่อนนะแล้วค่อยเทียบกับห้องนอนใหญ่ อ่าก่อนเข้าห้องนอนเล็กนี่วันนี้ยังเคลียร์ริ่งทำความสะอาดอยู่นะครับก็อาจจะไม่สวยขออนุญาตเก็บนะครับเข้ามานะครับห้องน้ำขนาด สองคูณสามเมตรนะครับก็กว้างขวางนะครับจริงๆจะใช้ประมาณสักเมตรห้าสิบก็ได้ความกว้างนะครับแล้วก็ยาวสักสองเมตรห้าสิบก็สามารถจะแยกโซนเปียกโซนแห้งได้แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือใช้ขนาด สองคูณสามไปเลยห้องน้ำก็ ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นบ้านจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นบ้านหลังแบบน็อกดาวน์หลังเล็กๆนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ รายละเอียดนิดหน่อยเรื่องการย้ายแนวเรื่องกระเบื้องอะไรพวกนี้ไม่ได้มีอะไรละ นะครับถัดเข้ามาห้องนี้เป็นห้องสำหรับของแขกนะครับก็ เราสามารถจะทำเป็นเตียงคู่อ่า ปึ๊บ เพราะว่าเตียงชุดนี้เป็นเตียงของอีเกียขนาดสามฟุตนะครับถ้าเราทำเป็นเตียงคู่นะครับก็ที่นอนก็จะกลายเป็น หกฟุตนะครับก็จัดอย่างนี้ไปเลย นะครับตัวนี้พี่เอกก็ปลายเท้าเดี๋ยวมีตู้เสื้อผ้านะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยนะครับมีหัวนอนแล้วก็ห้องตรงนี้เราสามารถมองไปข้างนอกเห็นต้นไม้ที่พี่เอกจัดไว้นะครับด้านหลังเนี่ย ก็ยังเป็นส่วนของ มีน้ำมีน้ำมีป่ามีธรรมชาติซึ่งตรงนี้เรา ใช้ประโยชน์ของ surrounding เนาะใช้ประโยชน์ของพื้นที่ รอบๆให้เป็นประโยชน์นะครับจะเห็นนะว่า พี่เอกชอบหน้าต่างใหญ่ นะครับ พอหน้าต่างใหญ่เนี่ยมันมันห้องมันไม่ใหญ่หรอกห้องนี้ประมาณสัก สามเมตรห้าสิบคูณสี่นะครับ นอนได้สองท่านแล้วถ้าเกิดใครอยากจะประยุกต์เป็นเตียงสองชั้น นะครับแล้วก็มีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งก็ยังได้อีกนะครับเพื่อให้มันมีพื้นที่สนุกๆเนาะให้เด็กมานอนให้แขกมานอนซึ่ง มันอาจจะลำบากในการอยู่ระยะยาวแต่มันสนุกในการที่เราอยู่ไม่นาน นะครับสังเกตว่าธีมที่พี่เอกใช้คือจะมีมีไม้มีขาวมีดำมีเทา นะครับเป็นคอนเซปต์ที่พี่เอกกำหนดว่าบ้านเนี้ย มันจะต้องกำหนดธีมอย่างนี้มันเวลาเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงเนี่ยมันจะดูแบบเข้ากันเข้ากันเนาะเนี่ยอันนี้ก็ ใช้ประตูบานไม้สนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาไปหายากไม่ต้องไปหาร้านที่ไหนอะไรเงี้ยโฮมโปรโกลบอลไทยวัสดุ แล้วก็ร้านฮาร์ดแวร์เฮาส์ใหญ่ๆเนี่ยพวกดูโฮมเนี่ยมีหมดนะครับแล้วก็เลือก บานหน้าบานที่ก็ทำสวยๆมาชอบลูกฟักไงก็เลือกมานะครับแต่ว่าก็แอบแอบใส่ล็อบนิดๆคือใส่ตัว ลูกบิดสีดำเอาไว้นะครับก็เป็นก้านโยกแต่ว่าตัวเซตข้างในก็เป็นเซตลูกบิดเหมือนเดิมฉะนั้นช่างที่เจาะลูกบิดได้ก็ติดบานนี้ได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นตลับลูกปืนตัวยาวๆเพราะว่า บางครั้งในการทำบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเครื่องมืออาจจะไม่ถึงช่างอาจจะมี ไม่มีความสามารถตัวนี้หรือไม่ได้มีความรู้ตัวนี้ก็จะทำได้ยากแต่ว่าถ้าเลือกระบบนี้ ทำได้หมดนะครับพี่เอกก็ทำได้ พี่ <laughs> เอกก็ชอบงาน ดี ไอ วาย มากลับเข้ามานะครับมาถึงห้องนอนใหญ่ ห้องนอนนี้ก็ แอบใส่ ในส่วนของ walk-in closet นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ สองเมตรนะครับยาวสี่เมตรนะครับตัวสองเมตรเนี่ย ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเราก็อยู่ที่เราเซตเนาะจะเป็นตู้เสื้อผ้านี่ขนาด ตัวนี้บาน แปดสิบ แปดสิบนะครับก็เมตรหกสิบแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเมตรยี่สิบนะครับก็กินพื้นที่ประมาณสองเมตรก็เหลือนิดหน่อยสามารถจะตั้งตะกร้าผ้าตั้งอะไรได้แล้วตัวนี้พอดีพี่เอกยังไม่ติดเนาะก็จะเป็นกระจกเงาปึ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่จริงๆตัวนี้ก็เป็นโต๊ะหนังสือโต๊ะทำงานได้เหมือนกันแบบทำงานชั่วคราวเนาะพอให้ทำงานได้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพอให้ มันเคลียร์งานได้ก็ไปประยุกต์ได้เหมือนกันจริงตัวนี้คือเป็นโต๊ะทำงานของอีเกียนะครับชุดนี้เป็นชุด นี่ยังยังมีฝุ่นอยู่นะครับ ชุดนี้ก็ ทุกมุมพี่เอกก็พยายามให้มีหน้าต่างเนาะพอมีหน้าต่างมันก็จะมีช่องแสงพอมีช่องแสงมันก็รู้สึกว่าบ้านคุณมัน มันไม่ได้เล็กมันก็ ใช้งานแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายสบายนะครับถึงแม้พื้นที่เนี่ยไม่ใหญ่นะสองเมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้เอาไปหกสิบก็ตรงนี้เมตรยี่สิบนะครับใครว่าใครถามพี่เอกเมตรยี่สิบเล็กไหมเนี่ยคือเมตรยี่สิบนะครับเล็กหรือเปล่ายืนแบบกางแขนได้ประมาณนี้หมุน นะครับสบายเลยก็ใช้กระจกช่วยซะนะครับมันทำให้ ห้องที่มันเล็กเนี่ยมันดูไม่เล็กเพราะว่ากระจกมันทำให้เพิ่มพื้นที่นะครับเข้ามาในห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ย ขนาดห้องน้ำเท่ากับห้องเมื่อกี้เลยเมื่อครู่เลย ห้องขนาดสองเมตรคูณสามเมตรฟังก์ชันการวางตำแหน่งโซนเปียกโซนแห้งเข้ามาอะไรเงี้ยก็ล้อกันอาจจะมีลูกเล่นนะครับของเรื่องการปูกระเบื้องนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวห้องน้ำเนี่ยมันดูมีมีอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ยังเน้นนะครับธีมที่เป็นในสีของขาวไม้เทาดำนะครับอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้บ้านมันดู เข้ากัน ทั้งหลังนะครับนี่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งกลับเข้ามาปุ๊บ ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับพื้นที่ตรงนี้เราสามารถจะปิดปุ๊บแล้วก็เป็นประตูที่อาจจะกันแสงได้เพราะว่าเวลาที่เราใช้ห้องตรงนี้ปุ๊บห้องนอนนี่ มันก็จะไม่มีอะไรมารบกวนนะครับแต่ตอนนี้พี่เอกไม่ได้ใส่ไว้เพราะว่า ยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนี่พูดถึงว่าถ้าเราเตรียมเอาไว้แล้วมันก็สามารถจะ ทำได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นที่วางทีวีนะครับในความเป็นจริงอาจจะไม่มีเพราะว่าทางท่านเจ้าของบอกว่าตัวทีวีเนี่ยไม่ได้ใช้ไม่ได้ดูแต่ว่ามีไว้ก็มีแบบไม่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 มีเนาะอาจจะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับเอาไว้ตั้งของหรือตั้งของโชว์อะไรก็ได้แต่สำคัญก็คือห้องนี้นะครับเขาจะต้องโปร่งอ่า อันนี้มือจับพี่เอกแบบนะดูแบบ ดูมันกลืนไปกับตัวอลูมิเนียมเลยเพราะว่า มันเป็นรุ่นใหม่นะครับอยากให้มันดูแบบไม่โดดขึ้นมานะครับการใช้งานก็ดูแบบเออหรูหราดีเนาะแล้วโปรไฟล์ก็แน่นดีนะครับก็อย่างที่เอกบอกใช้โปรไฟล์ยูโรนะครับตัว ตัว L ตัวนี้นะครับ ทั้งเซตนี้เลยนะครับ ออยากให้เวลานอนแล้วเนี่ยเขาเห็นบ้าน มุมมองประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ หัวนอนก็เห็นสวนนะครับตรงด้านข้างนี้เห็นบ้านที่กำลังสร้างใหม่เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยคุยกับทางเจ้าของบ้านแล้วว่าเราลงแนวต้นไม้อาจจะเป็นแนว พวกไม้ที่เป็นไม้ตระกูลสนตระกูลปาล์มนะครับพวกฟ็อกเทลอะไรนี้ก็ได้นะครับแล้วเอามาลงทั้งล่างอาจจะเป็นพวกไม้ดอกเวลามองไปจะเห็นทั้ง ไม้ดอกแล้วก็ไม้เขียวๆนะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่เราจะได้บังแดดในช่วงเวลาหนึ่งแล้วตรงนี้นะครับถ้าเราอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีแดดเข้ามาทางเจ้าของจะเอาไม้ล้อมใหญ่เข้ามาลงนะครับ ตรงนี้ก็ปรับ ทุกมุมเนี่ยพี่เอกจะใส่เป็นกระจกเปลือยนะครับเป็นกระจกเข้ามุมแล้วก็พยายามเซตโครงสร้างโครงสร้างก็มาแอบแอบอยู่ในเซตอลูมิเนียมชุดนี้แหละนะครับนี้ถ้าจะยื่นไปเนี่ยพี่เอก จะติดปัญหาเรื่องเราใช้โครงสร้างใหญ่สักนิดหนึ่งไม่งั้น มันจะทำให้จากบ้านเบาๆโครงสร้างที่มันรับน้ำหนักได้ ขนย้ายได้สะดวกเนี่ยมันก็ขนย้ายยากครับต้นทุนในการก่อสร้างก็จะสูงขึ้นฉะนั้นแนวคิดในการที่เราจะเลือกโครงสร้างในการที่เราจะทำบ้านสักหลังเนี่ยมันต้องวางแผน นะครับตรงนี้ก็กลายเป็นเป็นเฟรมที่เป็นเสานะครับเก็บข้างอลูมิเนียมถ้ามองเห็นมองในภาพรวมเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าในเฟรมอลูมิเนียมนะจะมีเสาซ่อนเอาไว้อยู่นะครับฉะนั้นบ้านเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ายื่นออกมาแล้วไม่มีอะไรนะก็ดูแข็งแรงนะครับเพราะมีเสาซ่อนอยู่ในเฟรมอลูมิเนียมพวกนี้อยู่แล้ว นี่คือ หลักใหญ่ใจความในการที่เราจะออกแบบบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเมื่อไม่ว่ากระทั่งตัวตำแหน่งแอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องต้องดูนะครับว่าเราจะเอาแอร์ไว้ตรงไหนนะครับบ้านหลังนี้เอาแอร์ไว้ทางด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับตัวคอยล์ร้อนนะฮะอยู่นอกบ้านเนี่ยพี่เอาไว้ใต้บ้านเลยเพราะว่าบ้านบางหลังเนี่ย ไม่ได้คิดถึงการวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับบางทีนอนอยู่แล้วคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานเนี่ยสะดุ้งเลยนะ นะครับก็บางท่านเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า ง่ายต่อต่อเสียงนะครับเสียงเล้าเสียงพวกนี้เพราะว่าแอร์มันสตาร์ทปุ๊บก็จะได้ยินเสียงโดยเฉพาะแอร์ที่มาแขวนตรงบริเวณหัวนอนหรือแขวนบนตัวบ้านนะครับฉะนั้นตรงนี้อยากให้คิดสักนิดหนึ่งว่าเราจะวางคอมเพรสเซอร์แอร์ยังไงแล้ววางยังไงนะครับเราสามารถจะดูแล ซ่อมบำรุงได้ในอนาคตการล้างแอร์ล้างคอยล์ร้อนล้างคอยล์เย็นเนี่ยไม่เกิดปัญหาทำให้ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมันต้องต้องย้ายเฟอร์นิเจอร์ต้องกระทบเฟอร์นิเจอร์เยอะอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงกันสักนิดหนึ่งนะครับจบไปแล้วนะครับกับการที่เราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับหลังนี้ พื้นที่รวมไม่เยอะนะครับประมาณสัก แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ตัวเลขก็บวกลบนิดหน่อยแล้วก็พี่เอกจำตัวเลขได้ประมาณนี้นะครับ อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งอย่างที่พี่เอก เกริ่นไปแล้วนะครับสรุปไว้หัวข้อแรกๆก็คือ เราต้องดูเรื่องคอนเซปต์ก่อนว่าเราจะออกแบบบ้านในฟังก์ชันยังไง เลือกรูปแบบในการก่อสร้างยังไง อันที่สามเนี่ยก็คือถ้าสองอย่างเนี่ยเขาค่อนข้างจะโอเคแล้วเนี่ยระหว่างที่เรา สร้างไปเราสามารถจะ recheck ไปด้วยว่าเฮ้ยเวลาเรา วางผังบ้านแล้วเนี่ยเออเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่วางผังเนี่ยบ้านมันกินพื้นที่ขนาดไหนตำแหน่งของบ้านเนี่ย พอลงที่จริงแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไหม นะครับพอโครงสร้างมันมาเนี่ยมัน มันถูกใจเราไหมนะครับเวลาที่เราตั้งเสาขึ้นมาเนี่ยความสูงของเสาเออความกว้างของเสาแต่ละช่วงเนี่ยแล้วเราลองรีมายไปดูว่าเออถ้าเราเข้ามาอยู่จริงมันมันโอเคไหมเนี่ยมันต้องค่อยๆ รับรู้กันไปแล้วก็ถ้าปรับได้นะครับมันก็ยังพอไหวแต่ขอให้จบในกระดาษก่อนนะครับวันนี้ หัวข้อที่สามที่เรามาดูเนี่ยพี่เอกคิดว่ามันครบถ้วนแล้วนะครับเพราะว่าเราคิดไว้ตั้งแต่แรกคิดตั้งแต่ต้นจบว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วออกมาก็ค่อนข้างพอใจนะครับบ้านหลังนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับท่านเจ้าของบ้านที่จะมา เข้ามาใช้ความสุขใช้ในการฉลองช่วงปีใหม่ช่วงส่งท้ายปีกับอากาศหนาวๆอากาศดีๆใน จังหวัดนครนายกนะครับคลิปนี้พี่เอกต้องขอลาไปก่อนนะครับมีคำถามทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์พี่เอกจะเข้ามาตอบนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ปิดไฟ เปิดก่อนเดี๋ยว